อัปเดตทุเรียนครับหนึ่งปี <laughs> ได้แค่นี้แหละ ไม่เคยปลูก ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเนาะ ไม่เข้าใจเกี่ยวกับอาหารพืช ไม่เข้าใจเกี่ยวกับโรคแมลง ไม่เข้าใจเกี่ยวกับฮอร์โมน ไม่เข้าใจเรื่องอะไรเลยพูดง่ายปลูกทุเรียน มันก็เลยปรากฏออกมาเหลืออยู่สิบต้น เหลืออยู่เหลืออยู่สองต้นนะฮะ มันมันก็ตาย ปีที่แล้วมันแล้ง ปีนี้แล้ง ช่วงมีนาเมษาน้ำไม่พอ ตักน้ำนี้ระบบใช้สปริงเกอร์แล้ว ต้นนี้ไปได้ มันชอบแดดทุเรียนชอบแดด ชอบแดด ไม่ชอบน้ำขัง ปุ๋ย ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ย อินทรีย์เคมี เคมีก็มีเนาะ ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด พวกนั้นนะเก้าสามสาม เก้าสามสาม หกสามสาม พวกเนี้ย อินทรีย์เคมี ใส่แรงใส่ปุ๋ยแรงไม่ได้ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ไม่ได้ ทุเรียนเล็กๆใส่ ตุย ใบไหม้ ต้นนี้ก็ถือว่าไปได้ พอไปได้ รักษาไป เกี่ยวกับโรคนะ เพลี้ยไฟไรแดง เพลี้ยจักจั่นพวกนี้ ต้อง ต้องรู้เรื่องพวกนี้ รู้เรื่องยา ป้องกันดีกว่าแก้ไขประมาณนั้น ทุเรียน ป้องกันดีที่สุด คือไตรโคเดอร์มา ต้องรู้จักไตรโคเดอร์มา มีหน้าที่อะไรประมาณนี้ กำจัดเชื้อราเชื้อโรค รากเน่าโคนเน่า เอามาโรย มีวิธีทำเนาะ สารพัดในคลิปใน YouTube ต้นนี้ถือว่าเหลือต้นเดียวนี่แหละที่มันขยาย ต้นนี้มัน มันสาเหตุที่มันตาย ร้อยแปด ทุเรียนสาเหตุที่ตาย ตายเพราะเราตายเพราะสภาพแวดล้อม ตายเพราะโรค ตายเพราะเราส่วนมากก็ตายเพราะเรา เราไม่เข้าใจ ไม่มีประสบการณ์ นี่ปีหนึ่งก็ถือว่ามีประสบการณ์ต้นนี้ รากเต็มหมดนะฮะ รากเต็มแล้วนะ แต่ แต่ข้างบนมันไปไม่ได้เพราะโดนเพลี้ยไฟ บางทีก็ใส่ปุ๋ยเกินประมาณนั้น ใส่ปุ๋ยเยอะ ใส่ปุ๋ยผิดสูตร อันนี้ก็เริ่มแตกมาใหม่ เพิ่งแตกมาใหม่ ต้นนี้ต้นยี่สิบห้าบาท ที่สั่งมาจากใต้ ต้นนี้ก็ต้นยี่สิบห้าบาท มันก็ไปดีนะ ต้นเล็กๆ ไปได้ นี่ก็ปลูก บางวันก็สี่ห้าวันให้น้ำที <laughs> แล้วแต่ฮะ ก็ถือว่าไปได้นะ ปีเดียว ปีประมาณนี้ ประมาณนี้แหละ ต้น ต้นนี้มัน มันโดนโรคลง โดนเพลี้ยไฟนะ ยอดชุดแรก รักษาไม่ได้ ใบร่วงหมดเลย โดนเพลี้ยไฟ แล้วก็โดนเพลี้ยจักจั่นลง ไม่รู้จะใช้ยาอะไรประมาณนั้นนะ ไม่เข้าใจแล้วก็ ประสบการณ์ปีหนึ่งก็เข้าใจเรื่องยา เข้าใจเรื่องโรค เข้าใจวิธีป้องกัน ป้องกันดีที่สุดดีกว่าแก้ไขนะฮะปลูกทุเรียนนะฮะเข้าใจต้องแก้ต้องป้องกันไว้ก่อนก่อนที่มันจะเกิด อันนี้ซื้อปลูกต้นละร้อยยี่สิบ ปลูกได้ประมาณสิบวัน ไม่สิบวันเนาะ รู้วิธีการปลูกแล้วต้นนี้ซื้อมาปลูก ต้นนี้แข็งแรงร้อยยี่สิบ ซื้อมาจากงานเกษตร อันนี้ เมล็ดที่เรากินก็มาเสียบไว้อย่างเงี้ยเสียบไว้ เสียบข้างๆเป็น ตอบ้านเหมือนต้นนี้แหละ อันนี้ก็ตอบ้าน เสียบไว้เรียนรู้เราไม่เคยปลูกไม่เข้าใจ เริ่มเข้าใจแล้วต้องใส่อะไรยังไงแบบไหนต้นนี้ มาจากทางร้านมันสวยเนาะใบสวย มันแตกยอดแตกอะไรมาใหม่ ตามจริงต้องเอาใบตันนะ ใบนี้มาจากทางร้านเนาะน่าจะฉีดปุ๋ยเกินประมาณเนี้ยตรงนี้เป็นลักษณะปุ๋ยเกินฉีดปุ๋ย <coughs> เราเลือกต้นได้ประมาณนี้แหละเราชอบต้นนี้ การรดน้ำประมาณนี้ใช้สปริงเกอร์หัวเล็ก หัวเล็กเราใช้ไดโว่นะ เราเรียนรู้ทดลองกันก่อนที่จะไปลงมือจริงของจริง ต้องเข้าใจปัญหา ต้นตอสาเหตุ เรียนรู้กันครับไปปลูกลงไปมีเท่าไหร่ก็เจ๊งอะมีแสนก็สองแสนก็เจ๊งนะปลูกทุเรียนอะ <laughs> ต้นพันธุ์ลงคุณก็เป็นตังเป็นต้นทุนแล้วเนี่ย ปีหนึ่งฮะปีหนึ่งได้แค่นี้เองอะต้นเนี้ย มันไม่ไปเพราะมันโดน โดน เพี้ยจักจั่นกินใบร่วงหมดเลยใบสวยๆแต่รากมันเดินมาหมดอันนี้หมดเลยนะรากมันเดินเต็ม เต็มโคนแล้วนะรากมันไปไกลมันไปไวมากแต่ ใบรักษาไม่อยู่ใบชุดที่สองรักษาไม่อยู่ รักษาไม่อยู่แล้วเราก็ไม่เข้าใจเกี่ยวกับ ฮอร์โมนพืชเราไม่เข้าใจเลยแหละ ต้องใช้แบบไหนก็ได้สูตร ท่านผอ.ท่านให้ สูตรยาสูตรฮอร์โมนมาชุดนึงกำลังทดลองอยู่ มันมีฮอร์โมนเนาะฮอร์โมนครบฮอร์โมนพืชอ่ะ มีอยู่สี่ห้าตัว ก็มาทดลองเริ่มแตกยอดแตกอะไรมาฉีดฉีดปุ๋ยทางใบต้องเข้าใจฉีดปุ๋ยสูตรไหนทุเรียนเล็กต้องเข้าใจว่าต้อง ฉีดปุ๋ยทางใบฮะช่วย อันนี้ก็เริ่มแตก เริ่มแตกเริ่มอะไรเขียวๆก็ไตโคเดอร์มาปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยอินทรีย์เคมี ขี้ค้างคาวประมาณนั้น ต้นนี้ ลำต้นแตกแตกดีอ่ะ